BOY TCส่องโลก รวมอนุรักษ์ หลักพัฒนา ควายไทย ก้าวไกลสู่ควายรักเสรี มีคนนภาครังบอย ทีซี ส่องมาแล้ว
ก็นี่ก็คือเรากูรูครับของวงการควายที่ ก็เรียกว่าเป็นเซเลบของวงการควายเลยก็ว่าได้ครับสำหรับทุกท่านที่ยืนอยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมณขณะนี้ครับ ก็ไปที่สัมภาษณ์ความรู้สึกของเจ้าของใหม่หน่อยเนาะ
ครับ
เสี่ยวครับ คือตัดสินใจยังไงครับสำหรับพ่อพันธุ์ตัวนี้ถึงได้นำเข้าครับผม
ก็ จริงๆก็ไม่ได้ลังเลใจครับได้ยินข่าวว่า อ่าพี่แคทอยากเอาพ่อพันธุ์ออกพอดีพี่แคทมีหลายตัว แต่จริงๆแรกๆเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้มาครับแต่ว่าแก้วขวัญจริงๆเขาก็ติดตามตั้งแต่เขาอายุ ตั้งแต่หนึ่งปีตั้งแต่อยู่หนองบัวลำพูติดตามมา แล้วก็มีโอกาสได้ขี่ขี่แก้วขวัญนะครับ เข้าไปสู่ขอ อ่าก็คือ
เข้าวิวาห์เข้าพิธีวิวาห์
อ่าสู่ขอผักบุ้งนั่นแหละครับก็คือไปสู่ขอสาว ก็เลยมีความผูกพัน ได้ยินข่าวช่วงหนึ่งย้ายค่ายแบบฟ้าแลบผมก็รู้สึกเสียดายแต่เราไม่มีโอกาสได้ครอบครอง ก็คือจังหวะนั้นรู้สึกว่าคุณแคทอ่าได้ไป ฟ้าแลบเหมือนกัน
ฟ้าแลบ <chuckles>
อ่าฟ้าแลบจากคอกพี่อุ่นของดาว
ใช่ค่ะ
เราก็ติดตามมาตลอดนะครับก็ติดตามไม่ได้ว่า แล้วก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้คิดว่าอยากได้มานะครับแต่ว่า มันยังอยู่ในใจอยู่ครับเพราะว่าช่วงนั้นเราก็เสียดายแล้วก็เราถ้าถ้าขายให้จริงๆก็คงไม่มีเงินเอาเพราะว่าช่วงนั้นราคามันมันค่อนข้างสูงช่วงควายราคาค่อนข้างพีคคุณแคทก็นำเข้าแบบฟ้าแล้วแล้วก็ค่อนข้างราคาสูงแล้วก็รู้สึกเสียดายอยู่ครับ แต่วันหนึ่งก็คือไม่กี่วันมานี้นะครับ ได้ยินข่าวผมก็ ดิ่งไปเลยดิ่งไปดูตัว
คือ คือไม่ได้พูดกับใครนะ พูดแต่กับพี่หนึ่งอา
อ่า
เปรย ๆ ว่า เออ ทำไมควายตัวผู้เราเยอะ
เออ
เราจะทำยังไง อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืมประมาณนั้น
ผมก็ไปดูตัวเพราะว่าเราก็ต้องไปดูว่าสภาพล่าสุดเขาเป็นยังไง
ค่ะอืม
อ่าแข้งขาเนื้อหนังมีปัญหาอะไรไหมเราต้องไปดูตัวจริง
อืม
ไปไปดูตัวจริงก็ไม่ลังเลใจก็คุยกัน ขอพี่เขานั่นแหละครับก็คือ ขอในที่นี้ก็คือว่าไม่ใช่ว่าพี่เขาจะปล่อยนะครับเพราะว่าก็ต้องคุยกันแบบโน้มน้าวหลายๆอย่างเอี่ยวจะไปทำอะไรอะไรประมาณนี้พี่เขาก็ถามนะครับเพราะว่าจริงๆผมก็มีเขาดิน
อา อา ไปอยู่กับเขาดินจะเป็นอะไรไหมอะไรเงี้ย
อ่า เพราะว่า
เราก็ต้องห่วงเขาอยู่
เขาก็เคยมีประวัติที่อยู่พ่อพันธุ์ร่วมคอกเดียวกันแล้วก็เคยมีแบบว่ามีการปะทะกันเล็กน้อยนะครับแต่ผมก็คิดคิดอยู่หลายวันแล้วก็มาคิดอยู่มาปรึกษาครอบครัว
อืม อืม พี่แก้ว ค่ะ
แต่ผมมองว่าวันนี้หนองบัวลำพูขาดพ่อพันธุ์เผือก
อืม
ที่มีคุณภาพ มีคุณภาพที่นี่คือว่าพ่อพันธุ์อย่างเช่นแก้วขวัญถ้าเรามาหนึ่งแก้วขวัญเขามีดีกรีแล้วนะครับ ยี่สิบเก้าแชมป์ หนึ่งแกรนด์แชมป์ในเรื่องสนามเราเห็นมาหมดแล้วพี่อุ่นณดาวไปล่ารางวัลมาหมดแล้ว เผอิญวันนั้นผมก็ไปซื้อควายที่ มาริสาฟาร์ม ผมไปเจอลูกแก้วขวัญ ตอนนั้นยังไม่ได้ยินข่าวว่าแก้วขวัญจะย้ายค่ายนะ
อืม
ผมไปเจอไปเจอลูกแก้วขวัญตอนนั้นสูงร้อยหกสิบครับเกิดจากการผสมจริงกับแก้วขวัญตอนนั้นที่พี่โต้งนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อซื้อไปจากน้าดาวท้องไปนะครับท้องแก้วขวัญนะครับ อันนี้คือประวัติชัดเจนผมไปเห็นลูกเขาตัวนั้น
อืม
แล้วไปเจอหลานนี่ครับรุ่นหลานของตัวนั้นได้แกรนด์แชมป์ก็คือ เป็นทั้งลูกแล้วก็มีทั้งหลานได้แชมป์แล้วก็แกรนด์แชมป์
อืม
เรื่องนี้ผมไม่ติดใจ แล้วเราก็ไปดูเลยครับไปดูอ่ามาวิเคราะห์ มาวิเคราะห์ก็ ด้วยเงินไม่เยอะก็ขอพี่พี่เขาก็ให้ด้วย มิตรภาพจริงๆนะครับราคาห้าแสนเก้านี้ผมว่า ผมก็ไปขายควายที่คอกกันแหละครับ <laughs> ไปขายควายก็ให้น้องมอสเอาควายทั่วไปควายเนื้ออะไรออกไปขายให้จนมีวันนี้
ควายเป็นหกเจ็ดตัว
ก็เป็น หลายๆแสนก็เอามาสมทบ ผมก็ไม่ลังเลใจก็ตัดสินใจปรึกษาพ่อปรึกษาแม่ ปรึกษาครอบครัวก็โอเคปรึกษาน้าศักดิ์ด้วยปรึกษาคนเลี้ยงปรึกษาน้องนุ่งหลายคน โอเคไม่ลังเลใจเราเอามาเป้าหมายของผมก็คือ จะเอามาผสมพันธุ์ให้พี่น้องเกษตรกร
อืม
ในราคาเกษตรกรจริงๆ สองพัน บาท
อืม
แล้วผมมีรถบริการรับส่ง แล้วทีนี้น้ำเชื้อผมก็จะเอามากระจายในราคาที่สามารถจับต้องได้
อืม
สมมติพี่น้องเรามี มีเงินสองสามร้อยสามารถจับจองแก้วขวัญได้เลย แล้วในส่วนเรื่อง น้ำเชื้อที่คุณแคทเคยกระจายไปกับ center เดี๋ยวค่อยไปคุยไป co กัน
ค่ะ
ส่วนน้ำเชื้อเราก็จะยังคงเดิม ห้าพัน บาทแต่ผมจะเอาน้ำเชื้อไปอัดให้
ค่ะ
ในกรณีที่ว่าคุณได้ไปสิบสองหลอด
อืม
ผมอาจจะให้ไปยี่สิบหรือยี่สิบห้าอันนี้ก็คือโปรโมชั่นของผมเอง
อืม ค่ะ
เรายังไม่ได้คุยกับ center เราไม่สามารถที่จะไปลดตรงนั้นได้เพราะเดี๋ยวมันมีผลกระทบ
ค่ะ
สมมติผมไปลด สามพัน บาทปั๊บอ่าคนที่ซื้อไปในราคาสูงอ่ะเขาจะไปขายยังไงอันนี้ผมก็คิดนะครับ
อา ค่ะ
อันนี้เรามาทำเพื่อเกษตรกรจริงๆนะครับ วันนี้ก็ดีใจ แล้วก็มีพี่น้องมากหน้าหลายตามาร่วมส่งมอบผมก็ต้องขอบคุณที่ให้เกียรติผมนะครับขอบคุณหลายๆช่องวันนี้ช่องหลานลาช่องพี่บ่าวโทนแล้วก็บอยทีซีนะครับที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้
อืม
ครับผม
แม่ดาวนะคะ จากบ้านสวนดวงดาวเป็นเจ้าของเดิมของแก้วขวัญแต่ก่อนแก้วขวัญมาอยู่กับเราจากการแนะนำของท่านรองผู้การอเนก ตอนเข้ามาอยู่หนองบัวลำพูมาถึงอายุหนึ่งปีค่ะ มาอยู่กับเราแชมป์แรกที่งานเกษตรมข ตอนอายุหนึ่งปี ได้แชมป์งานรุ่นเล็ก แชมป์แรกของแก้วขวัญเลยค่ะ ตอนนั้น แล้วก็จากนั้นมาก็พาไปประกวดเรื่อยมา แล้วก็ได้แชมป์ทุกสนาม แล้วก็เป็น ควายเผือกตัวที่สองที่ชนะควายดำได้แกรนด์แชมป์ที่งานมหของเราเองค่ะเพราะตัวแรกคือแก้วฟ้าตัวที่สองคือแก้วขวัญ เป็นแก้วตาดวงใจของเราแล้วก็ปล่อยไปที่อยู่ที่ฟาร์มควายควายกับคุณแคท คนควายควายอุดรธานีด้วยปัจจัยสุขภาพ ก็เลยจำเป็นต้องได้ไปฝากแม่แคทไว้ แต่ก็ดีใจที่เขาได้ไปอยู่กับแม่แคท ด้วยความรักและอบอุ่น แล้วแม่แคทก็มาปล่อยมาให้น้องผักบุ้งกับน้องเอี่ยวด้วยความรักเหมือนกันวันนี้ก็มีแม่ๆมาส่งมอบ ด้วยความรักให้เขาสู่อ้อมอกของเสี่ยเอี่ยวของแม่บุ้งค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ถือว่าเป็นควายที่วาสนาดีนะครับ ได้ไปอยู่ที่ดีๆ แล้วก็มี
ใช่ค่ะ
story มีเรื่องราวตลอดที่เขาได้ โลดแล่นอยู่ในวงการควายนะครับผม
ใช่เป็นควายตัวแรกที่ทำให้คนรู้จักเราทั่วประเทศ
ก็นี่ก็คือเจ้าของคนที่สองนะครับผมของเจ้าแก้วขวัญเนาะ
ค่ะ
ก็มีความรู้สึกยังไงครับที่แบบว่าได้ ส่งมอบดวงใจให้กับลูกทุ่งฟาร์มอีกครั้งหนึ่งครับผม
ก็ถ้าพูดถึงแก้วขวัญเนาะ แก้วขวัญเป็นควายตัวแรก ที่เรานำเข้ามาเลี้ยง แล้วก็ได้ เขาเรียกอะไร ได้ ได้ฝึกจากแก้วขวัญได้เรียนรู้ ได้คลุกคลีอยู่ด้วยกันจนเราเริ่มเลี้ยงควายเป็น เริ่มรู้จัก ธรรมชาติของควาย เราก็อยู่กันมาสี่ปีแล้ว ความผูกพันมันก็มีเยอะมาก แต่ทีนี้ พอเห็นความตั้งใจของเสี่ยเอี่ยวอะค่ะ ที่จะนำแก้วขวัญมาพัฒนา เอ่อ ให้เกษตรกรมาขยายเผ่าพันธุ์นะคะ เอาออกไปโชว์นู่นนี่ก็อยากให้แก้วขวัญอะมาอยู่กับเอี่ยว อยู่กับคนที่รักจริง แล้วก็ดูแลได้ดี ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่แก้วขวัญได้เจอกับเจ้าของที่แท้ทรูค่ะ ก็ยังรู้สึกว่าเออที่เรามีทุกวันนี้ได้อะเพราะแก้วขวัญ แก้วขวัญเป็นควายตัวแรกที่ทำให้ คนรู้จักคนเคยควายฟาร์ม รู้จักแคทคนเคยควายค่ะ ก็คือ ควายบุญคุณควายค่ะ
ไปที่พี่ประหลัดหนึ่งเลยครับ เป็นไงครับวันนี้ต้อนรับสุดยอดพ่อพันธุ์มาที่จังหวัดหนองบัวลำพูครับผม
เราก็เห็นว่าควายตัวผู้เนี่ยที่มันจะไปโตอยู่ด้วยกันเนี่ยต่อไปมันจะอันตราย ถ้าเกิดว่ามีตัวเมียตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันเป็นสัตว์ขึ้นมา แล้วตัวผู้มันก็จะแย่งแย่งแย่งสาวกัน แย่งสาวกัน <laughs> อ่าก็เลยแนะนำว่าควรที่จะเอาออกต้องตัดใจตัวใดตัวหนึ่ง จริง ๆ แล้วเนี่ย
แคทมีเยอะ
น้องแคทก็ก็ไม่อยากจะเอาออกเลยนะ คือแก้วขวัญที่เขาได้ไปเป็นมันเป็นพ่อพันธุ์ตัวแรกของเขา เป็นพ่อพันธุ์ตัวแรกของค่าย ก็คือความรักความผูกพันแหละ เพราะว่าเลี้ยงเลี้ยงเหมือนลูกเนาะ
พอตัดสินใจไปแล้วร้องไห้
พอตัดสินใจไปแล้วก็มานอนนอนนอนไม่หลับอยู่หลายคืน
<laughs>
ก็เลยพอดีว่าวันนั้นเสี่ยเอี่ยวก็เลยทักไป ว่าพี่หนึ่งเอ่อเห็นว่าคุณแคทอยากจะอยากจะเอาแก้วขวัญออกเหรอ ก็เลยบอกเอาออกอ่าได้ยินว่าอย่างนั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูก่อนไหมก็เลยได้พาไป
ครับ ต้องไปดู
พาไปแล้วก็ให้ดูชัดๆเลยเพราะว่าวินวินให้วินวินทั้งสองฝ่ายส่วนราคาเป็นยังไงให้น้องตกลงกันเอาเอง
อืม
เนาะพอตอนหลังมาทางนี้ก็เลยบอกว่าพี่แคทตกลงแล้วนะ
<laughs>
เออทางนี้ก็โทรมาบอกโทรมาบอกเนาะ
อันนี้ก็ก็รีบไปขายควาย
ทั้งบอกทั้งไห้เนาะเออทั้งเสียดายทั้งรักทั้งผูกพันแต่ก็ควายเนี่ย <coughs> ควายดีๆมันมีเจ้าของ
ครับ
ถ้าแก้วขวัญได้ไปอยู่ลูกทุ่งฟาร์มเขาไปอยู่ในที่ที่สมควรไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมเพราะอะไรเพราะว่าเอี่ยวนี่เลี้ยงควายตัวผู้มาหลายตัวเลี้ยงเป็น แล้วก็คิดว่าน่าจะแยกน่าจะแยกได้อยู่คนละฝั่งคิดว่าไม่น่าจะให้เกิดปัญหาการสู้กันสู้กันเพราะผู้หญิง
<chuckles>
<laughs> ไม่น่าให้เกิดปัญหานี้ได้ก็เลยตกลงกันทั้งสองฝ่ายแล้วก็
แล้วก็มีท่านรองตุลมาดูคอกก่อนด้วยครับไม่ใช่
ท่านรองตูน
อืม
ว่า
ก็มา
มาดูสถานที่ที่เอี่ยวจะเอาให้ก่อน
มาดูสถานที่ว่าเหมาะไหมเพราะว่าตอนนั้นนี่เอี่ยว
ใช่
ครับ
คือยังไม่ยังไม่ได้ทำคอกเนาะตอนนี้น่าจะทำ
ครับแต่ว่าบอกชี้เป้ามีที่อยู่ชัดเจนแล้วครับ
มาชี้เป้าแล้วก็วางแผนว่าจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ ไม่ได้อยู่ใกล้กับเขาดินแน่นอน
รองตูนก็ รองตูนก็โอเคว่าเขามาอยู่
คือพี่ตูนแกห่วงที่สุดห่วงว่ามันจะเขาจะไปชนกันไหมแก้วขวัญกับเขาดิน
ครับ
เออเพราะว่ามันใหญ่พอๆกัน
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวขอขอแบบพูดถึงไอ้นี่
นะ
ไปดูก่อน
ก่อน
อ่า
คือจริง ๆ แล้วแก้วขวัญน่ะ ก็ไม่ได้ตั้งใจที่ว่าจะเอาออก เราจะมีลูกแก้วขวัญอยู่ตัวหนึ่งชื่อยอดขวัญ เรามองว่าถ้ายอดขวัญมันแบ่งออกไปแล้วอ่ะ
เออ
คือตอนนั้นอ่ะ ตัวไหนก็ได้ เพราะว่าควายมันเยอะ แต่ทีเนี้ยได้คุยกับพี่หนึ่งไปแล้ว
เออ เออ
ทีนี้พอก็ยอดขวัญออกไปแล้ว เรากะว่าจะเก็บแก้วขวัญไว้ เพราะว่าลูกเขาออกไปแล้ว แต่
แต่เผอิญว่า
ดันว่า เสี่ยเอี่ยวแกรู้รู้เรื่อง แล้วก็แกก็มาขอ ก็เลย
เออ
ตอนนี้ไม่มีควายเผือกอยู่เลย
เออนั่นแหละก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาแบ่งเอาลูกกลับ
<laughs>
ก็เลยประมาณว่าเออ
ครับ เดี๋ยวต้องหาลูกเขาก่อน
เป็นเป็นพี่น้องกันดีกว่าเป็นพี่น้อง
ครับ
อืม
กันแบ่ง
ครับ
ค่ะ
ไปแบ่งมาเดี๋ยวถึงเวลาเราถ้า
มิตรภาพ ครับ
อืม
เราไปเจอตัวดีๆก็ขอน้องเขากลับคืนมา
ขอสวัสดีพี่น้องชาวควายทุกๆท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความดีใจกับน้องเอี่ยวกับพี่แคทด้วยนะครับ ที่ได้แบ่งพันแบ่งปันพันธุกรรมพ่อพันธุ์ที่จ่ายลูกแล้วก็ หลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ดีใจที่มาอยู่กับน้องเอี่ยวที่มีประสบการณ์ การเลี้ยงควายการดูแลควายนี่ประมาณรุ่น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 กับผมเลยนะครับ น้องเอี่ยวเนี่ย มีเขาเขาแกดูแลควายจับควายตั้งแต่พ่อตั้งแต่นี่ของเขามานะครับ ก็ มัน มัน ผูกพันกับ ชีวิตของเขาเลยครับ ก็อยากจะฝากให้น้องเอี่ยวดูแล ควายตัวนี้เป็นควายที่ มีพันธุกรรมทั้งดำทั้งเผือกอยู่อยู่อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็ สร้างลูกสร้างรายได้ให้เกษตรกร พลิกผันกับชีวิตหลายๆอย่างแล้วก็แล้วก็สิ่งที่มีค่าที่สุดคือ อยากจะบอกน้องเหี่ยวว่าควายตัวนี้ มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคู่นะครับ
ครับ
สำหรับของน้องเหี่ยวครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ภูมิใจดีใจที่น้องเหี่ยวได้
ได้ครอบครอง
ได้ครอบครองนะครับ ควายตัวนี้มันเป็นอาจจะเป็นควายคู่บารมีกับ น้องเหี่ยวก็ได้ครับ ก็ดีใจด้วยครับ
พี่เอกหน่อยครับพี่เอกอินเตอร์ครับผม
มาแสดงความยินดีกับ เสี่ยเอี่ยวกับพี่แคทคนควายๆนะครับ วันนี้ก็ชื่นชมครับทั้งสองฝ่าย
ครับ
วันนี้ก็ได้พ่อพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มของเสี่ยเอี่ยวก็คือเจ้าแก้วขวัญ ล่มภูที่ได้ ส่งมอบจากพี่แคทคนควายๆมาสู่เมืองหนองบัวลำพู ก็ฝากพี่น้องเกษตรกร และต่างจังหวัดทุกๆท่านนะครับ ที่สนใจพันธุกรรมของควายเผือก ควายเผือกควายดีควายงาม ก็ ต้องส่งตรงถึงหาเสี่ยวครับ วันนี้ก็ชื่นชมทั้งสองฝ่ายครับ ขอบคุณครับ
เพราะ
ขอให้ลูกทุ่งฟาร์มมีความสุข เฮ้เฮ้เฮ้
แน่เห็นบ่